บอร์แฮมวูดคือทีมนอกลีกเพียงหนึ่งเดียวที่หลุดลอดเข้ามาถึง FA คัพรอบ 5 ฤดูกาลนี้ครับ โดยหากไล่ดูคู่แข่งระหว่างทาง ก็นับว่าเหนือความคาดหมายไม่น้อยที่พวกเขามาไกลถึงนี่ บอร์แฮมวูดผ่านวิมเบิลดันจากลีกวัน เก็บบอร์นมัธรองจ่าฝูงแชมเปี้ยนชิพ กระทั่งเกมล่าสุดต้องโคจรมาเจอเอฟเวอร์ตันคู่แข่งหนักสุดของพวกเขาในรายการนี้ แต่ก่อนเข้าเรื่องขอแนะนำ Ophtus รุ่น Zero แว่นตาที่เหมาะกับเพื่อนๆ โดยเฉพาะสายเกมเมอร์ครับ ขาแว่นทำจากวัสดุ Nova Anthem ตกไม่แตกบิดงอได้ 320 องศา ส่วนเลนส์ Retina X Amber มีสารเคลือบสีเหลืองอ่อนๆ ที่ปรับความคมชัด และช่วยยืดเวลาเล่นเกมได้นานยิ่งขึ้น ส่วนตัวหลังได้ลองใช้ต้องยอมรับว่าของเขาเจ๋งจริงๆ หากเพื่อนๆสนใจ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage Ophtus อย่าลืมใช้ Code THEMOMENT เพื่อรับส่วนลด 100 บาทด้วยนะครับ สำหรับบอร์แฮมวูดการบุกมาเยือนท็อฟฟี่สีน้ำเงิน ต้องยอมรับว่าโอกาสเข้ารอบนี่ริบหรี่มากๆ จะด้วยระดับฝีเท้าตัวผู้เล่นระหว่างทีมดิวิชั่น 5 กับสโมสรลีกสูงสุด ช่องว่างที่ห่างกันถึง 78 อันดับ คือถ้าผ่านด่านเอฟเวอร์ตันไปได้ พวกเขาเป็นข่าวใหญ่แน่ หากแต่เมื่อถึงเวลาจริงไม่มีอะไรพลิกล็อกครับบอร์แฮมวูดยันเสมอได้เกือบชั่วโมงทว่าจนแล้วจนรอดทีมเยือนก็ทำนบแตกจนได้ ก่อนที่เกมจะจบลงด้วยตัวเลขบนสกอร์บอร์ดเอเวอร์ตัน 2 บอร์แฮมวูด 0 ผลลัพธ์คือเจ้าบ้านได้ไปต่อรอบ 6 ส่วนทีมเยือนการมาไกลถึงรอบ 5 เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์สโมสร ก็ถือเป็นความสุดยอดมากๆละ มองผิวเผินเกมนี้แทบไม่มีโมเมนต์สำคัญอะไรให้พูดถึง หากแต่ฟุตบอลไม่ได้มีแค่เรื่องราวในสนามนะสิ ยิ่งกับทีมนอกลีกด้วยแล้ว พวกเขามักมีความพิเศษอีกแง่มุมซุกซ่อนอยู่เสมอ เช่นเดียวกับบอร์แฮมวูดและเอฟเวอร์ตันสองทีมนี้มี story ความเป็นมาน่าสนใจทีเดียวครับ เรื่องมีอยู่ว่าก่อนเกมที่กูดิสันพาร์คจะลงสนาม ชุดเหย้าสีขาวล้วนของบอร์แฮมวูดดันไปซ้ำกับสีกางเกงและถุงเท้าของเอฟเวอร์ตัน ครั้นจะสลับไปใส่ชุดเยือนก็ไม่ได้ เนื่องจากยูนิฟอร์มทีมเยือนของบอร์แฮมวูดดันเป็นสีฟ้า ซึ่งใกล้เคียงกับเสื้อท็อฟฟี่สีน้ำเงินเข้าไปใหญ่ ฝั่งบอร์แฮมวูดพวกเขาต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อแก้ปัญหาดังกล่าว แต่สำหรับทีมนอกลีกเป็นอันรู้กันว่าพวกเขาไม่ได้มีงบมากมายขนาดนั้น คือจะสั่งตัดชุดแข่งเพื่อเกมนี้เกมเดียวก็ยังไงอยู่ และแล้วไทม์ไลน์ตรงนี้ล่ะที่เกิดเรื่องน่าประทับใจ หลังทราบปัญหาของทีมเยือน เอเวอร์ตันไม่ลังเลที่จะยื่นมือเข้าช่วยเหลือคู่แข่งทันทีครับ ทีมจากเมอร์ซี่ไซด์ส่งสารไปยังบอร์แฮมวูดว่าพวกคุณไม่ต้องกังวลกับสิ่งที่เกิดขึ้น สโมสรเอฟเวอร์ตันจะเป็นคนรับผิดชอบค่าใช้จ่ายทั้งงบจัดทำชุดแข่ง ค่าเดินทางและที่พักทั้งหมดเอง ผลลัพธ์ตอนจบจึง happy ending บอร์แฮมวูดได้ชุดแข่งพิเศษที่ถูกออกแบบโดยพูม่าดีไซน์หลักๆของชุดคือเน้นใช้สีดำ ตัดเส้นด้วยสีฟ้าน้ำทะเลเทาอ่อนและเขียวสะท้อนแสง พร้อมสลักข้อมูลเกมการแข่งขัน วันที่และสนามลงตรงกลางหน้าอก ทว่าบอร์แฮมวูดจะใส่ชุดแข่งพิเศษตัวดังกล่าว ลงแข่งฟุตบอลแมตช์นี้เกมเดียวเท่านั้น เนื่องจากเสื้อสีดำเป็นสีประจำของผู้ตัดสินในฟุตบอลเนชั่นแนลลีกครับ อย่างไรก็ตามแม้จะเป็นเสื้อที่ออกแบบพิเศษและใช้ได้เพียงครั้งเดียว หากแต่ชุดแข่งตัวนี้ได้รับเสียงชื่นชมว่าสวยใช่เล่น ยิ่งเสื้อมี story ความเป็นมาด้วยแล้ว แฟนบอลบางคนถึงกับอยากหาเก็บสะสมเข้ากรุด้วยซ้ำ ต้องยกเครดิตให้เอฟเวอร์ตันที่ออกเงินค่าชุดแข่ง รวมถึงค่าเดินทางและค่าที่พักให้เรา พวกเขามีระดับสุดๆ ลุคเจอราร์ดผู้จัดการทีมบอร์แฮมวูดกล่าวถึงคู่แข่งที่เพิ่งลงฟาดแข่งกันเมื่อไม่กี่ชั่วโมงก่อน และทั้งหมดคือเรื่องราวระหว่างทีมนอกลีกและสโมสรบนลีกสูงสุด ที่แม้ในสนามจะมีสถานะเป็นคู่แข่งกันโดยตรง หากแต่นอกเกมการแข่งขัน พวกเขากลับมีช่องว่างให้โลกฟุตบอลได้สัมผัส moment feel good อีกครั้งครับ